ย้อนไปฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง พวกเขานำจ่าฝูงมาอย่างยาวนาน แต่มาแผ่วปลายในช่วงสำคัญ การบาดเจ็บของซาลิบ้านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ครับ แนวรับที่เคยแข็งแกร่งกลับเปราะบางลงทันที เราเห็นความผิดพลาดส่วนบุคคลมากขึ้น และความมั่นใจทั้งทีมก็ค่อยๆ ลดลงไปด้วยนะครับ ปัจจัยเล็กๆ คือความหลากหลายให้อาร์เตต้าเลือกใช้งานในบางตำแหน่ง อย่างปีกขวาบุคโยซาก้า คือแกนหลักที่ไม่เคยได้พัก ถ้าฟอร์ม drop ก็แทบจะไม่มีใครเปลี่ยนเกมได้ทันทีนะครับ ส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แม้ทีมจะมีดีแคนไรส์แต่เจอโปรแกรมสุดโหดอย่างต่อเนื่องทั้งในบอลลีกและบอลถ้วย นักเตะเองก็แสดงความล้าออกมาให้เห็นครับ ผู้เล่นตัวหลักต้องแบกภาระหนักฟอร์มจึงแกว่งไปบ้างในช่วงท้ายนะครับ แต่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อาร์เซนอลได้เร่งเสริมทัพเพื่อแก้ไขปัญหาแล้วครับ การเข้ามาของนอร์การ์ด เกป้า ซูบิเมนดี้ และมีข่าวว่ากำลังจะได้วิกเตอร์เยเคเรสเข้ามา นี่คือสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าพวกเขากำลังแก้ปัญหาเรื่องขุมกำลังนะครับ ถัดมาครับ จุดนี้เป็นประเด็นที่แฟนปืนคงเจ็บปวดที่สุด นั่นก็คือเรื่องของเกมสำคัญที่ทีมมักจะพลาดท่า ความไม่สม่ำเสมอและการปิดเกมครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง บทเรียนราคาแพง หลังจากที่ทีมนำห่าง แปด แต้ม แต่มาสะดุดรัวๆ ทั้งเสมอลิเวอร์พูล เวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตัน และโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มยับ ตรงนี้คือจิตวิทยาล้วนๆครับ